เป็นกระจกมืดนะครับ กระจกดำแฟนผมเลือกซื้อมาแบบมีมุ้งลวดเนอะ เจาะรูรถอีกแล้ว นี่สามารถเปิดได้เพื่อรับลมจากด้านนอกเวลาที่เราต้องการให้อากาศมันหมุนเวียนเนาะ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งเพราะว่าผมจะเจาะรูรถอีกแล้ว เพื่อทำอะไรรู้ไหมติดกระจกครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมเตรียมเครื่องมือไว้แล้ว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าการติดกระจกอันนี้จะต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ มีเฟรมนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ไว้สำหรับวัดแบบนะครับ ตัวนี้ครับก็คือตัวกระจก เป็นกระจกมืดนะครับ กระจกดำแฟนผมเลือกซื้อมาแบบมีมุ้งลวดนะอย่างแรกเนี่ยผมต้องเจาะรูนี้ก่อนครับ แต่การจะเจาะรูนี้ได้เนี่ยผมต้องเอาโครงตัวนี้ออก ก็เอาอย่างแรกเลยครับ ผมก็ต้องใช้ค้อนนะครับ ใช้สิ่วไม่รู้ตัวนี้เรียกว่าอะไรอะไว้สำหรับแงะนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ ผมพูดไม่ถูก นี่ครับคัตเตอร์ไว้สำหรับไว้ตัดงานต่างๆอ่ะเทปนะครับที่ดอกสว่าน สีสเปรย์เวลาตัดเสร็จก็จะต้องพ่นตรงที่เป็นเหล็กใช่ไหมแล้วก็สว่านครับ สว่านนี่เป็นของคู่ครัวครับ คู่ครัวคู่คุณ ก็สุดท้ายคือจิ๊กซอว์ครับ ก็ที่สำคัญที่สุดครับหัวใจของงานนี้ใบมีดจิ๊กซอว์ครับ การที่ผมเรียนรู้มาจากการเจาะหลังคาคราวที่แล้วเนี่ยผมรู้ว่าไอ้ใบมีดจิ๊กซอว์ที่ผมซื้อตอนแรกเนี่ยผมซื้อถูกไปหน่อยครับมันประมาณ แปดเก้า เหรียญห้าอัน ผมอ่านรีวิวมาอันนี้ก็เป็นยี่ห้อ Diablo ซึ่งเป็นยี่ห้อยอดนิยมของในอเมริกานะครับแพงกว่าแต่ว่ามันตัดดีกว่า เที่ยวนี้ผมจะไม่ยอมเสี่ยงกับการใช้อุปกรณ์มาตรฐานทั่วๆไปผมจะซื้อของดีมาใช้เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะว่าเที่ยวนี้ผมต้องเจาะรู เจาะรูรถอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเลาะตัวนี้ออกครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ กระจกเนี่ยมันมาเป็นสองส่วน ผมก็จะตัดโครงตรงนี้ก่อน เรียกว่าทำ template เนอะหรือโครง ตัด template เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวจะเอา template ตัวนี้วัดกับกำแพงรถเนาะเพื่อที่จะได้รู้ว่ารูที่เราจะต้องตัดครับ คิดดูรถผมซื้อมาแพงต้องมานั่งตัดรูเองอีกแล้ว จะดีไม่ดีก็ไม่รู้ครั้งแรกเลย ถ้าเสียก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแต่คงไม่เสียหรอกนะครับไปเจาะไปด้วยกันครับคราวนี้พอผมวัดตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็จะหาจุดที่มันจะต้องตัดแล้ว ส่วนที่เห็นเป็นกระดาษสีขาวที่ที่แฟนผมเขาทำเนี่ยนะครับ เพราะว่าเวลาผมเจาะเหล็กเนี่ย เศษเหล็กมันก็จะไม่ตกเข้าไปในร่องตัวถังนะครับ ที่มันจะมีโอกาสทำให้เกิดสนิม สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือวาดโครงข้างในด้วยนะครับ เหตุผลที่ผมวาดโครงข้างในเพราะว่าจริงๆผมอาจจะเจาะจากด้านนอกเข้ามาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมยังมีโครงตรงเนี้ยเป็นเป็น guideline ให้ผมจากด้านในอยู่ ไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมนะ คราวนี้พอผมได้โครง template แล้วใช่ไหมผมจะไม่ได้ตัดจากด้านในนะ เพราะว่าพวกมันมีร่องไม้ พวกเอ้ยมันมีร่องเหล็กพวกเนี้ยมันจิ๊กซอว์มันเข้าไปไม่ได้ คราวนี้สิ่งที่ผมจะทำคือ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าโครงอะไรที่ผมวัดด้านในด้านนอก มันแบบเดียวกันผมจะเจาะรูครับ ใช้ดอกสว่านอันเล็กเนี่ยเจาะรูแล้วก็ล็อกเข้าไป มันก็เหมือนจะเป็นตัว mark จุดจากด้านในเข้าไปด้านนอกไงคือผมก็จะย้าย template ตัวเนี้ยเข้าไป แล้วก็สว่านผมมีรูอยู่ใช่ไหมก็จะไปสวมกับด้านนอก ก็จะได้ตำแหน่งเดิมที่ผมต้องการครับ ลองไปดูจากด้านนอกเลยครับ ทะลุแล้ว คือผมจะไม่เอาสว่านออกครับ ผมจะคารูนี้ไว้เลย เพื่อที่จะให้เป็นการล็อกว่า อ๋อ รูแรกนะ อยู่ข้างบน ค่อยๆถอดตรงนี้ออก เห็นไหมครับ พอมันพอดีปุ๊บเนี่ย ผมก็จะใช้เทปแปะเข้า อ่ะ คราวนี้พอผมล็อกจุดตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ผมจะวาดโครงข้างนอกแล้วครับ พอผมได้โครงเรียบร้อยใช่ไหม ผมก็เอาดอกสว่านออกแล้ว เอาอันนี้ออก เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของผม เดี๋ยวผมจะเจาะรูกับมันครับ ลุ้นกัน ตอนนี้ปล่อยให้เด็กเล่นก่อนครับ ผมจะได้เข้าห้องน้ำด้วยนะครับ ฆ่าเวลา คือผมจะเริ่มเอาสว่านอันเนี้ยมาเจาะเป็น guideline เล็กๆตรงนี้ไว้ เพื่อที่เวลาตัดมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเจาะตามสันโค้งเลยเพื่อที่เวลาจิ๊กซอว์ไปอ่ะมันจะได้ทำงานง่ายขึ้น ก่อนที่ผมจะใช้จิ๊กซอว์ลงอย่างที่เห็นเนี่ยมันไม่มีร่องให้จิ๊กซอว์ลง ผมก็จะใช้สว่านตัวนี้ guideline ก่อน ตอนนี้สว่านที่ผมจะใช้คือต้องเป็นสว่านที่เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับตัวจิ๊กซอว์ เอออันนี้ได้เว้ยนะครับ งานนี้ <laughs> โคตรตื่นเต้นเลยครับ มันเข้าได้ครับ พอมันเข้าได้ผมก็สบายใจแล้ว อย่างที่เห็นเนี่ยผมก็ปรับมาที่เบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์เนี่ยจะเป็น metal sheet โคตรตื่นเต้นเลยหาเอ้ยแม่ง ก็เดี๋ยวผมจะใช้เทปนะครับ เทปผ้าครับ หลังจากที่เรียนรู้จากการเจาะหลังคาข้างบนเนี่ยคือมันสั่นมาก พอมันสั่นมากเนี่ยการแปะเทปผ้ารอบที่เนี่ยมันก็จะทำให้ลดการสั่นครับน้อยลง พอเราตัดครึ่งนี้เสร็จใช่ไหมครับ ผมต้องแปะเทปก่อนเพราะว่ากันมันสั่น ก็ผมติดเทปเพิ่มนะครับ เมื่อกี้ตอนเราจิ๊กซอว์ลงเนี่ยไอ้ฐานเหล็กของจิ๊กซอว์มันเป็นสีโดนโดนสีรถ ครับ ตอนนี้ผมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ข้างหลังเนี่ยผมผมแปะกระดาษไว้นะครับ กันเศษเหล็ก โอ้โหเศษเหล็กเยอะมากเลยมาดูดิ กระทุ้งออกไปแล้วนะครับ สุดยอดครับ รถดีๆเจาะเป็นรูอีกแล้วนะครับ จะใช้ตะไบเหล็กนะครับ ให้มันไม่แหลม เพราะตอนนี้มันแหลมมากนะครับ Break my heart you know ผมก็ใช้ primer นะครับ หรือสีทารองพื้นนะครับ ทามันเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดสนิมครับ หน้าต่างอีกบานหนึ่ง เมื่อกี้งานง่าย ดูหน้าต่างดิ นี่เป็น template อันที่สองนะครับ เป็นกระจกอันใหญ่ติดตรงประตูเปิดนะครับ ผมก็จะวาดวาดจากด้านนอกเนอะเพราะว่าผมจะใช้จิ๊กซอว์ตัดจากด้านนอก เหตุผลที่ไม่ตัดจากด้านในเพราะว่าข้างในมันมีสันมีโค้งเยอะ ผมไม่สามารถวางจิ๊กซอว์ขนานกับพื้นผิวได้นะครับ เออ เข้ามา ได้ไหมมันรู้สึกดึงเข้าไปป่ะ ก็เสร็จไปแล้วอันนึงเนอะคิดว่าตอนแรกเจาะแล้วไม่พอดี รูเหลือ โอ้ถ้ารูเหลือตอนนั้นนี่แม่ง เครียดเลยอะแต่สุดท้ายแล้วมันก็โอเคครับ มันไปได้ แต่ยังไม่ได้เทสน้ำรั่วเนอะสิ่งที่ผมทำที่ดีที่สุดตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะยาซิลิโคนนะครับ ข้างในจะเป็นซิลิโคนสีขาว ข้างนอกจะเป็นซิลิโคนใส จะยาตามขอบให้ใหม่หมดเลย เพื่อที่จะป้องกันน้ำเข้านะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมไม่เจอปัญหาเลย สงสัยมากว่าทำไมอันนั้นน่ะมันถึงมีปัญหา ไม่เป็นไรครับ อย่างนั้นน่ะผมคิดว่าผมจะใช้ซิลิโคนช่วย แต่เนี้ยไม่ต้องใช้ซิลิโคนไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลยดีมาก ผมมาติดซิลิโคนใสนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ต้องก็ได้แต่ผมรู้สึกฝั่งนี้ผมไม่ชัวร์ ครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมเจาะหน้าต่างสองอันใช่ไหมแล้วก็มันดึกก็ยังไม่มีเวลารีวิวมาให้ดูอย่างเต็มที่ว่าไอ้หน้าต่างที่ผมเจาะเนี่ยทั้งสองอันรูเล็กกับรูใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ครับหน้าต่างอันแรก ถ้าผมเปิดหน้าต่างนะครับ ถ้าผมเปิดพัดลม Max Fan ไปด้วย มันก็จะสามารถเลือก Max Fan ให้ว่า จะเอาลมเข้าหรือลมออกกันเหมือนกับว่าระบายลมในรถนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวมุ้งลวดนะครับ ซึ่งตีนตุ๊กแกง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นมุ้งลวดครับ อันนี้คืออันที่สองนะ คือหน้าต่างอันใหญ่ที่เมื่อวานเห็นใช่ไหมผมเจาะรูอันเบลเลอร์เลย แล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ อันนี้มันก็ง่ายเพราะว่าอันแรกผมรู้แล้ว แล้วก็อันเนี้ยทำค่อนข้างง่าย ไขน็อตอะไรก็ง่าย อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง พอหน้าต่างเนี่ยมันใสเนี่ย มันก็ทำให้ทัศนวิสัยในการเลี้ยวรถ แล้วก็มองในเลนฝั่งตรงข้ามของผมมันดีขึ้นใช่ไหมครับ ครับ อันนี้เนี่ยมันก็มีมุ้งลวดนะครับที่สามารถถอดได้เนาะ เหมือนกันครับ เปิดตัวนี้มาถ้าไม่ชอบมุ้งลวดเนี่ย มันก็โล่งๆ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามุ้งลวดเนี่ยแหละที่เป็นตัวป้องกันแมลงก็โดยรวมเนี่ย กินเวลาไปหนึ่งวันเต็มกับการเจาะหน้าต่าง แต่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ได้ลองเทสน้ำเดี๋ยวคิดว่าอาทิตย์หน้าจะไปล้างรถ แต่เบื้องต้นที่ดูเนี่ยเท่าที่ดูด้วยตานะครับ มันไม่น่าจะรั่ว โดยเฉพาะอันนี้ ส่วนอันนั้นเนี่ยผมยาซิลิโคนใส่ไว้ค่อนข้างดีครับ ไม่น่ารั่ว ความแข็งแรงก็นี่ครับ แข็งแรงแน่นอนครับผมไขน็อตแน่นมาก